มาต่อกันด้วยพาณิชย์บอกข่าวค่ะพาณิชย์บอกข่าวท่านพาณิชย์อยู่ในสายแล้วนะคะคุณสุพลศรีทับทิมค่ะสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้เตรียมไปใส่บาตรที่ไหนหรือเปล่าคะ
ครับโอ้วันนี้ก็ เตรียมไปใส่บาตรเห็นพระเพิ่งเดินผ่านหน้าบ้านไปเนี่ยนะครับก็ต้องรอขากลับท่านมาเพราะว่ามาเข้ารายการคุยกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับก็คิดว่า
ค่ะ
ท่านผู้ฟังทุกท่านก็เตรียมในการที่จะทำบุญใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันอาสาฬหบูชาหรือว่าวันพรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะครับในส่วนของ
ค่ะ
ที่บ้านเองญาติญาติพี่น้องมาจากทางไกลก็ทุกปีก็ตั้งเป็นกองพระป่ารวมญาติแต่ว่ากะว่าจะทอดวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ครับ ครับ วันนี้ก็โควิด -19 ที่พูดกันเรื่องยาเรื่องอะไรเมื่อครู่นะครับเมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ประเทศไทย
ค่ะ
1,679 รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไปทั้งหมด ผู้ต้องขังในเรือนจำไม่พบรายใหม่นะครับก็เสียชีวิต
อุ๊ย
23 รายนะครับยังไงก็เป็น ต้องระมัดระวังนะครับเรื่อง ยาเรื่องอะไรอย่าประมาทนะครับแล้วก็เรื่องของวัคซีน ครับสำหรับราคาสินค้าเกษตร
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในช่วงนี้ก็ ข้าวนาปีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนนะครับมันสำปะหลังก็ช่วงการเพาะปลูกกำลังเจริญเติบโตนะครับ
ค่ะ
ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี 80 ถึง 85 บาทต่อกิโลนะครับผักชีลาว 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
พริกฮอตแดง 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลพริกฮอตแดงขึ้นมา10บาทต่อกิโลจากเมื่อวานพริกฮอตเขียว 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลเช่นเดียวกันขึ้นมา10บาทต่อกิโลนะครับ ถั่วฝักยาว26บาทต่อกิโลนะครับผักบุ้งจีน10บาทต่อกิโลนะครับคะน้า16บาทต่อกิโลนะครับอันนี้ราคาทรงตัว
ค่ะ
เท่ากับเมื่อวาน กะหล่ำ5 ถึง 7บาทต่อกิโลกะหล่ำราคาลงไป1บาทนะครับ กะหล่ำดอก12บาทต่อกิโลนะครับลุย8 ถึง 10บาทต่อกิโลนะครับมะเขือเปราะ11 ถึง 13บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะราคาขึ้นมา1บาทนะครับ กวางตุ้ง8 ถึง 10บาทต่อกิโลนะครับหอมแดง50บาทต่อกิโลแล้วก็แตงกวา10 ถึง 15บาทต่อกิโลราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ ในส่วนของราคาสุกรนะครับราคาหมู หมูเป็นก็ยังคง ราคาทรงตัวอยู่นะครับหมูเป็นหน้าฟาร์ม112บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หมูเนื้อแดง200บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็3ชั้น230บาทต่อกิโลกรัมเนื้อสัน220บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ไข่ไก่ก็ยังทรงตัวนะครับเบอร์0 4บาท40สตางค์ต่อฟองเบอร์1 4บาท20สตางค์ต่อฟองนะครับเบอร์2 4บาทต่อฟองเบอร์3 3บาท80สตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ